ทีนี้มาดูแนวทางสู้ของพรรคก้าวไกลจะทำอย่างไรพรรคก้าวไกลได้ระดมสมองกันเพื่อจะบอกว่าจะสู้เรื่องคดียุบพรรคนี้อย่างไรเนี่ยหนึ่งพรรคก้าวไกลจะบอกว่าเป็นการกระทำโดยไม่เจตนาและไอ้ที่บอกว่าไปหาเสียงแก้112เนี่ยได้ส่งนโยบายเรื่องนี้ให้กกต.ไปพิจารณาก่อนการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเมื่อ ปี 2566 ซึ่งกกต.ไม่ได้มีความเห็นค้านหรือห้ามแต่ประการใดนะครับและก็ พรรคก้าวไกลบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ยุติการกระทำเท่านั้นเองนะฮะและพรรคก้าวไกลก็ได้ถอด เรื่องนโยบายออกจากเว็บไซต์แล้วและหยุดพูดเรื่องของการแก้ม.112 แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากประเมินแล้วโอกาสที่บอกว่ารอดยากเนี่ยเนื่องจากว่าการกระทำที่รณรงค์ต่างๆเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเป็นการล้มล้างการปกครองเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าโอกาสยุบมีมากกว่าไม่ยุบ